สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับรายการมา channel ผมอยู่ ไมค์ครับนะครับ part ไหนว่า part 5เปล่า น่าจะ วันนี้ก็มาทำบ้านให้เสร็จกันนะครับ ไปขุดทรายกัน ทรายก็ข้างบ้านเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกล เอาสัก6-7 แผ่นนะเอามาเถอะ สัก12ไปเลย ขอสัก12 อัน กดผิดนี่น้ำรั่วนี่ ก็ไม่เอานะฮะไม่เอาไม่เอา ดู ไม่จะเกิน ไปรีบย่าง เร็วเร็วรีบย่าง เอาไปที่จุบัว8 9 10 11 12ฐานมันมีอยู่อัน ไปห่อฐานก่อน คุณเอาฐานนะผมคุณเอาฐาน ฐานเราเผาได้แค่8อ่ะโอ้ไม่นะ เป็นเอื้อมเลยโยง เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไฟจะหมดแล้ว ไฟจะหมดแล้ว
ไฟหมดไม่เป็นไรพอแล้ว
แห้งแล้ว
เออพอแล้ว
แห้งมาเยอะติ
ก็ไม่หมดไฟ พอรู้
ก็มาโตกันนะครับ ตัด
ไม่รู้เกี่ยว
อีก 2-3 นาทีตัด โอเคไม่เจอกลับ
ได้ ใส่อะไรเพิ่มเติมหน่อย
ไหนว่าแมงมุมน่ารำคาญอยู่ไหน อุ้ย creeper What the fuck บ้า
น้องพี่ทำไม้มากเลย
บ้านก็ พังแล้ว คลิปนี้อาจจะได้แค่ติดกระจกนะ ก็ขอโทษด้วยเวลามันน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจกับโปรแกรมอันใหม่หน่อยนะ ก็ขอโทษด้วยนะ ถึงจะออกมาหลายคลิปแล้วแต่ผมก็ ไม่ได้ไปดูสักทีว่ามันปรับอะไรยังไง นะ ขอโทษด้วย คำเดิมฮะขอโทษขอโทษ นะ ทีนี้ก็รีบติดกระจกพอ เป็นพอเป็นพอ
เข้าบ่ายไปบ่ายโมง
โอเคนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมคลิปเป็น10 นาทีนะ ขอ ปรับอะไรนิดหน่อย